ครับสวัสดีครับผมนายรวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะครับจากบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องเกษตรกรพร้อมที่ผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะมาเยี่ยมชมแปลงเกษตรกรนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านคลองสีนวลตำบลธรรมรงค์อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะเดี๋ยวสักครู่ผมจะให้รายละเอียดนะครับเพราะตอนนี้ผมเองก็อยู่กับทางเกษตรกรที่แก ปลูกในสวนแห่งนี้นะครับเดี๋ยวให้แกแนะนำตัวแกดูนะฮะแล้วก็ปลูกพื้นที่กี่ไร่นะครับการดูแลให้น้ำยังไงสักครู่หนึ่งนะครับ
ชื่อน้องเจนนะคะ ปลูกทั้งหมด2ไร่2ไร่3งานนะคะ ทั้งหมด250ต้น การดูแลก็จะให้น้ำทุกๆอาทิตย์ละ1ครั้ง ค่ะ มีการฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ย นะคะ แล้วก็ ดูแลหญ้าเรื่องหญ้าตามกกพวนกก เอาฟางมากบกก ค่ะ
ครับเราก็ได้สัมภาษณ์ทางเกษตรกรแกไปแล้วนะฮะเพราะว่าในเนื้อที่ที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นอยู่ประมาณ2ไร่นะครับการปลูกโกโก้นะฮะตอนนี้ที่เราเห็นนะครับภาพทั้งหมดภาพรวมนะฮะเป็นปลูกเชิงเดี่ยวนะครับก็จะมีถุงปุ๋ยคลุมนะฮะการปลูกเชิงเดี่ยวนี้สามารถทำได้2แบบนะครับใช้สแลมคลุมนะครับหรือว่าเป็นถุงปุ๋ยก็ได้นะฮะเพราะว่า มันไม่เหมือนกับการปลูกแซมนะครับถ้าปลูกแซมนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ปลูกเชิงเดี่ยวมันต้องใช้ฮะเพราะว่าในช่วงการปลูกโกโก้แรกๆนะครับ มันจะแพ้เรื่องแสงแดดนิดนึงแสงแดดมันจะแรงมากนะฮะอย่างที่ทางเกษตรกรเขาบอกพี่น้องไปนะครับผมเองก็ฝากนะครับให้ผู้รับชมไลฟ์สดหรือพี่น้องเกษตรกรนะฮะติดตามในเพจของบริษัทได้นะครับเราจะมีการตรวจเยี่ยมแปลงอยู่ตลอดนะครับพร้อมกับในการส่งเสริมที่แต่ละพื้นที่นะฮะอันนี้ทุกท่านที่เห็นอยู่นะครับเราถ่ายเรื่องของโกโก้ให้ดูอันนี้ประมาณกี่เดือนละประมาณ เข้า3เดือนแล้วนะครับก็ต้นเริ่มแตกใบนะฮะแตกใบแล้วก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็นระยะของโกโก้นะฮะ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับ หรืออยากจะสอบถามนะฮะโทรมาได้นะครับ 096-935-2462 นะฮะหรือติดตามในเพจของทางบริษัทเรานะครับเดี๋ยวรอบหน้านะฮะเราก็จะพากันมาเยี่ยมลูกค้าแกอีกแล้วก็มาชมนะครับดูความเปลี่ยนแปลงนะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของการปลูกโกโก้นะฮะผมก็ขอฝากนะครับพี่น้องที่สนใจอยากปลูกโกโก้นะฮะมันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนจริงๆนะครับในช่วงแรกๆก็ดูแลเขานิดนึงนะครับพอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยติดลูกแล้วนะครับ อายุเขาจะยั่งยืน60ปีนะฮะเอาไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะฮะมันเป็นอาชีพใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันนี้เริ่มมีการปลูกกันแพร่หลายนะครับอยู่ที่การดูแลนะฮะอยู่ที่การตรวจเยี่ยมแปลงนะครับครับผมเองนะครับในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่รับชมอยู่นะครับหรือผู้ที่สนใจนะครับ เข้าไปดูในเพจบริษัทได้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับผมพร้อมเกษตรกรนะก็ขอลานะครับทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม